ชุติพลเปิดลูกนี้เอ้าโอ้โหแล้วลูกนี้ชาร์จโอ้โหครับยังปัดไม่ได้ครับโอ้โหดูเดี๋ยวต้องดูว่ามีธงขึ้นหรือเปล่าครับแต่ว่าที่แน่ๆครับกำพลนี่ปัดออกหลังไปแล้วครับ
เป็นยานโตบาสนาครับจังหวะเข้าไปชาร์จตรงนี้ไม่มีล้ำหน้าแน่นอนแล้วบอลคลุกคลิกมาชาร์จลูกนี้ติดเซฟนิดเดียวครับทางกำพล ดูฮะปลายเกือกจิ้มเข้ามานี่กำพลนี่ผวาออกมาบล็อกไว้ได้ครับ
เหลียงอุ้ยเนี่ยครับเหลียงผ่านยอดรักนาเมืองรักเข้าซ้ายตรงหัวกะโหลกตอนนี้ซ้ายลูกนี้มันเบาเกินไปครับไปตรงตัวครับของกำพลครับ
คือลากตัดมาหลายจังหวะไปหน่อยแล้วนะฮะแหวกมา2มา3ครับพอถึงนี้แรงขาจะตกลงไปเหมือนกันแล้วยิงไม่เต็มเท้าด้วยครับเนี่ยบอลเลยไม่ยากสำหรับทางกำพลครับ
ดานิโลโลเปสยิงด้วยขวาลูกนี้เบาเกินไปครับแม่โอ้โหดูแกคึงหลอกลูกนี้สวยมากครับเอลลิเก้เข้าซ้ายแล้วไหลมาแล้วกดซ้ายลูกนี้แม่เนี่ยครับวิลเลนโมต้าครับมีโอกาสพลิกตัวยิงครับแต่ว่าไปตรงตัวของกำพล
ประสานงานกันอีกแล้วครับวิลเลียมเอนริเก้กับทางวิลเลียมโมต้าครับ
ชุติพลบรรจงปั่นด้วยซ้ายติดบล็อกแล้วจังหวะนี้ปัดออกมาอนุชิตเงินบุคคลเก็บได้แล้วกดลูกนี้โอ้โหครับมีโอกาสยิงจากกิติ
มันต้องเล่นไกลๆแล้วลองยิงลูกนี้ก็เข้าซองดังวันลำครับ หาซัมเซา ด้วยขวาแล้วฉลับโอ้โห ยังไกล
เด่นเหมือนกันนะฮะ
โอ้แล้วยกมาในกรอบเขตโทษตรงนี้สรวิทย์ดีดด้วยซ้ายโอ้โห super save ครับธนชัย หนูราช
เท้าซ้ายนะฮะจะพยายามจะหยุดกดประตูดูสวยงามมากครับสอดมาจากข้างหลังแล้วจับขวาแล้วยิงซ้ายครับ นี่ฮะ จับซ้ายยิงขวาเอาจับซ้ายยิงซ้ายครับโอ้โหดูไกลๆนี่ แม่เกือบจะแสกหน้าเหมือนกันครับ
จ่ายลอดขามาแล้วครับในกรอบเขตโทษแตะแล้วยิงซ้ายโอ้โหล้มตัวตะครุบไปได้หลอกเสาแรกเลยครับทำได้ดีทั้งคู่ครับ
โอ้โหเริ่ม
เอาจับไม่ดีได้เลยได้หัวลูกนี้โอ้โหเซฟได้ครับธนชัย
นี่ฮะ อย่างที่บอกครับตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับแดนเล่ครับ จังหวะเก็บตบตรงนี้วอลเล่ที่ขวาครับเนี่ยบอลชิปมาเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าไปจับลั่นครับลูกนี้แล้วเดเลก็ลองซัด
เอาแล้วแต่หนีมาสวยพิชาอุทรายิงติดเซฟธนชัยโอ้โหเด้งๆแล้วครับไม่ได้ประตูนี้
เนี่ยบอลไปจากทางฉัตรมงคลครับแล้วพิชายิงจ่อๆเลยแต่ว่ามาเกรงตัวนะฮะรอรับครับ ทำให้ตัวมันใหญ่ๆพิชายิง ไม่ผ่านครับเนี่ย
อ้าวเล่นใกล้ๆเล่นง่ายไปครับ จักรพันธ์ขยัน แล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ได้จับแล้วยิงด้วยซ้ายยังติดพีรพงษ์ให้มาลูกนี้สุภโชคเอาละครับถึงเส้นหลังสุภโชครอเพื่อนเติมขึ้นมาเปิดมาลูกนี้แล้วมีชาร์จลูกนี้โอ้พีรพงษ์ก็ปัดเอาไว้ปลายนิ้วเลยนะครับศศลักษณ์ยิงลูกนี้
โอ้โหเป็น super save ของพีรพงษ์เรือนนินครับจังหวะนี้ นี่เข้ามาในกรอบเขตโทษถูกที่ถูกเวลาดีจริงครับโอ้แต่ว่ายิงลูกนี้จริงๆก็ยิงไม่ถนัดเท่าไหร่เพราะมันมีศาสนพงศ์ประกบอยู่ แล้ววิถีตรงนี้เนี่ยโอ้โหพีระพงษ์เอง
แล้วรอเพื่อนเติมกลับมาการยุกยิงด้วยซ้ายลูกนี้เซฟได้ครับพีระพงษ์
ยิงตรงนี้เนี่ย มีสุวชัยเหมือนไปยืนบังอยู่ด้วย
ไหลไหมยังไม่ไหลแล้วก็ซ้ายลองยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับ โอ้โหจังหวะประตูถึงประตูเลยครับอิสวานไม่ยอมครับนี้ปัดทิ้งออกไปได้
พยายามหลอกเลยครับฟิลิปโรเลอร์วิ่งหลอกทำทางไปครับสุดท้ายนี่เขาตัดใจยิงด้วยเท้าซ้ายครับแต่ว่ายังติดปลายนิ้วของอิสมานมามุดไว้ได้ครับว่าจังหวะนี้ปัดไปนิดเดียวครับอิสมานปลายนิ้วครับข้ามคานออกไปครับโอ้โห
ขาเดลี่เจอกับปวีให้เออร์เนสโซเปิดเข้ากลางแล้วจะชาร์จโอ้โหติดเซฟแล้วซ้ำไม่ได้ครับโอ้จังหวะจิ้มของชยาวัฒน์ครับลูกนี้นี่บอลไปตรงตัวอุกฤษ พีระดลลากจี้ก่อนครับพีระดลเจอกับฟิลิปโรเลอร์พีระดลยังไงแถว2มาไหมสอดมาแล้วก็ลองยิงลูกนี้ตรงตัวครับโอ้โหออกจังหวะนี้ดูดบอลลงจะเอาจุดโทษผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแต่ว่าปั่นโค้งโอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะปั่นของพีระดลแต่ว่าไปหาผู้ตัดสินเพื่อจะให้เช็ค VAR เอาจุดโทษนี่อะไรครับ
นี่ครับจังหวะ เอาในจังหวะปัดนะครับเซฟของอุกฤษวงมีมาครับที่ ไม่ให้ทีมเนี่ยเสียประตูครับจังหวะนี้ปั่นนะครับโอ้โหแต่ว่าอุกฤษยังไวครับปัดไว้ได้ครับ
เนี่ยแหละครับบอลยังอยู่ที่มือเลยครับ
แต่ว่าจังหวะที่อุกฤษวงมีมานี่ครับถอยออกไปรับได้เร็วเลยครับ
นะครับ เนี่ยครับจังหวะตัดแล้วบอลตกพื้น
โดนมือนิดนึง
ดูตรงนี้แล้วก็
ก็ยังไม่น่าเข้าจริงๆครับ
ไม่ใช่ เหมือนบอลมันตกลงที่เส้นนะฮะ เนี่ยครับตัดมาแล้วแต่ก็อย่างว่าเราไม่ได้เห็นมุมตรงนะฮะ
คือ ถ้ามีความโชคดีของทูแบงคอกก็คือมันไม่มาโดนตัววรุษอีกทีคือถ้าโดนตัววรุษอีกทีเข้าแน่ๆครับ
ใช่ ริคาโดซันโตสโมงเกียงไกรมาเข้าทางวิทยายิงไม่ยิงครับวิทยายิงอัดเข้าไปลูกนี้โป้แล้วโอ้โหเป็นประตูหรือเปล่าครับ
เอ้า หยอดเข้าไปครับมงโล่งๆมันตกพื้นครับแต่ว่ามันตรงตัวทศพรที่ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับ
ครับปกเกล้า โดนดึงนิดนึงเกียงไกรไปดึงแล้วออกบอลไปดีด้วยให้ทริสตองโดหน้าประตูมีณัฐวุฒิครับโอ้เลือกยิงเองเลยครับทริสตองโดแต่ว่าไม่เข้าเป้าครับจังหวะนี้
โอ้โห ก็จะเป็นทีมเยือนที่สร้างสรรค์โอกาสได้ใกล้เคียงกว่าครับดูครับจังหวะแตะเข้ามาแล้วครับก้มหน้าน่าจะมือของทศพรนิดนึงเลยครับที่ ช่วยทีมไว้ได้ครับ
ไคออนเข้าขวายิงเสาแรกเลยครับโอ้โห แต่ฉัตรชัยยังดักไว้ได้
ไปสวยนะครับ มุมบังคับแบบนี้
ภานุพงศ์เปิดเป้าแล้วโอ้โหลื่นนะยิงสวนโอ้โหจังหวะนี้แล้วดูครับโอ้โหฉัตรชัย แกพักอก
ออกเหนือเลยครับฉัตรชัย ดูนะครับ บอสโควิดได้ส้มหล่นครับแต่ว่ายิงไม่ดี
ไปครับ
นี่เป็นจังหวะยิงของสันติภาพครับทิศทางลูกบอลเนี่ยไม่ตรงกรอบครับแต่ว่าสินทวีชัยต้องปัดครับตำแหน่งอยู่ตรงนั้นโอ้โหลูกนี้
สุมัญญาครับ เปิดลูกนี้แล้วโคกมาวิกเตอร์คาโดโซครับแต่เป็นเบาไปหน่อยครับ